เอาละเอาละ งงอะดิอะไรล่ะ เริ่มกันเลยนะครับ มามาแล้วครับ ว่าไงทุกคนฉันกลับมาบ้านแล้วนะ ตอกแตกตอกแตก เฮ้ยงานวันนี้มันเหนื่อยเหลือเกิน เฮ้ยพวกคุณไปไหนกันหมด ฉันไม่สนุกเลยนะ กูก็ไม่สนุกเหมือนกัน กูไม่สนุกปะ mission หา ไป อืม อันนี้มันเปิดเองเลยนะครับมีอะไรนะ วันนี้มึงตายแน่ ติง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  หืมเป็นเม็ดเลยไอ้ศาสตร์ โอ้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  โอ้ hell no พ่อพ่อฆ่าลูก ใช่เหรอไอ้ขี้นี่อ้วนยังวะไอ้ศาสตร์ใครเนี่ย โอเค โอ้ยเอ้ยเออตกใจตกใจ ปีศาจ อยู่ในตัวแกแล้ว นิ้วบังอีก อืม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  ไป เออเออเออโอ้ ไปไปขึ้นไปขึ้นไปกัน ไปไปนี่แหละอุ้ย ไอ้เอ๊ะ ประตูข้างในเปิด เอ๊ะใครนะ เอ๊ะมองกูเหรอเออเดี๋ยวต่อยแม่งเลย เอ้ย เข้านี้ก่อนดีเข้านี้ก่อนดีกว่า ได้เปิดได้เปิดไม่ได้นะครับ ห้องนี้ล่ะน่าจะมีเรื่องนะเพราะว่ามีตัวหนังสือเขียน นี่อะไรเอ้ย what the คำแรงแกนะ ฮึ ไอเออกูไปแล้ว เอ้ยเอ้ย อะไรอะ ไปไกลๆเลย เจอเตะเลย ลูกอ่ะ ไปลูก อุ้ย ไฟกระพริบ ว้าวโอ้โอ้โอ้ไอ้ไอ้อะไรเนี่ยอะไรเป็นไรเป็นไร อ๋ออ๋อติดอ้าวอ๋อไอ้เหี้ย ไปกันเถอะ อืม ให้กูไปไหนต่อเนี่ย เออเออยังเรายังค้นไม่ทั่วนะครับนี่ นานี่อ้าวช่างแม่งไอ้เหี้ยบักมั้ง อ้า อะไรลูกอะไรลูกอะไร อุ้ยมีกระดาษตรงนี้นะครับ ไปไปไป ไม่ลูก อย่าอย่าร้องไห้ดิ เฮียกูกลัวอะไรสัตว์ เดินซ้อนกัน ลูก ลูก นี่เปิดได้นี่เปิดได้ What the fuck แกคือคนต่อไป ถ้าใครมาพ่นอะไร ใส่หูเนี่ยเอ้ยรถ ลูกลูกไปได้ไหมลูกอย่าทำร้ายอะไรเลยนะ เอออย่าทำอะไรเลยอย่าทำอะไรเลย ทรมานเออ รถของเล่นเหรอรถของเล่นอะไรวะเนี่ย รถของเล่นอะไรวะไอสัตว์ ไปดีกว่า เฮ้ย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  ไม่ดีนะ ไม่ดีเลยนะ รู้สึกไม่ค่อยดี ปลาไม่ปลื้มเลยนะลูกทำงี้ปลาไม่ปลื้มนะ เหลือห้องนี้ห้องเดียวปะที่ยังไม่ได้เปิดอ่ะ น่าจะใช่นะครับเพราะว่าตอนแรกมันล็อกใช่ไหมใช่ปะวะ เฮ้ย ตรงนี้มีโน้ตว่ะ What the heck มัน อะไรวะเนี่ย ฮะ อ่าเปิดแล้วว่ะ ลูกลูกลูกอยู่ไหมเนี่ยลูกอ้าวอ้า เออลูกอยู่ไหมลูกลูก ลูกอย่าขังจะทำพ่ออย่างนี้ดิลูก โอ้ ว้าว ว้าว อะไรครับเนี่ย อย่าทำอะไรกูเลย ปล่อยกูไป ปล่อยกู ปล่อยกูไปกูไปกู แล้วพวกมึงเนี่ยมึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไร ไอเด็กโง่ กูไม่ไหวแล้ว นี่มีอะไร เปิดอะไรได้ไหมมีอะไรไหม เร็วๆ What the fuck เออไปโกกไปไปโกกไป ไปโกกไปไปโกกไปไปโกกไป โอ้เฮียเฮียเลยเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรของมึงเนี่ย ไปโกกไปเร็วต้องรีบทำเวลาให้ดีที่สุดครับจะได้จบสักทีจริงๆไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย มึงจะ มึงจะลุกขึ้นมานะไอสัตว์มึงอย่าลุกขึ้นมานะ เช็คตรงนี้ก่อน ห้องนี้เฮ้ยปิด ขังกูทำไมขังกูทำไม ห้องนี้นะ อ้า โอ้พระเจ้า อุ้ยศพใครเนี่ย ศพใครวะเนี่ย รีบเปิดเร็วรีบเปิดรีบไปไม่มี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 ของไม่มีของไม่มีของ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ สวยแล้วมันให้กูไปข้างล่างแล้วไอสัตว์ข้างล่างน่ากลัวด้วย Fuck you เกม เกม พากูกรีดหลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์ ที่กี้ไม่ใช่เลยนะครับผม entertain ทุกคนนะครับให้มันอืมนั่นแหละตกใจเสียงกูนั่นแหละไอ้สัตว์ อืมให้กูไปไหน เอาหาทั่วๆนะเอ้ยนี่นี่ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดครับห้องนี้ยังไม่ได้เปิด เปิดได้ยังเออเปิดได้เฉยเลยไอ้ที่มึงจะเปิดได้ก็เปิดนะ Fuck you fuck you fuck you fuck you อืม อะไรวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยผ่านแล้ว หัวใจจะวายตาย